ขาวไหม ไหวไหม
กินกับ
อร่อยจนน้ำตาไหล
อันเนี้ยคือ
มากับมิกเราจะไปกันที่ ที่ไหนดีนะ ถึงแล้วครับ
มากี่คน
มาหกคน
<laughs> ดูรถดิ รถไม่เท่าไหร่หรอกกระเป๋า
เรามากันหกคนนะครับ กระเป๋าเราเก้าใบ เราก็เลยต้องใช้รถใหญ่ขนาดนี้ครับ
ในนี้ทำไมหลอกกว่า
เฮ้ย
ต้มอยู่ตามซอกหิน
Day สอง ร้อน
ไม่เป็นไรครับ
เป็นไง
อืม
บอกแล้วของสตอรี่อะไรเนี่ย
ได้ครับ
อะไร
จบข่าว
เราจะอยู่ด้วยกันเราจะไม่แยกจากกัน เราจับมือกันไว้จับมือกันนะเราจะไม่แยกจากกัน อ้าเราแยกจากกันแล้ว ดิสนีย์แลนด์
เฮ้ย วิ่งไม่ทัน ปราสาทขาวมาก
มองไปทางไหนก็ขาวดิสนีย์แลนด์
ขาวไหม ไหวไหม
ทำไมไม่ไปอยู่บนขบวนครับ Buzz Lightyear
天王威胁要炸掉我们的星球。
โอ้ กรีดดังเกินโอ้ อ้าวที่นี่มีเด็กโดนจับอยู่ด้วยครับโบกมืออยู่ อ้าวฮะ
宝藏就是一切，对吧？所以你才会到这儿来。还想要那些金银财宝吗？
แปลว่า
那你就来对地方了。
เขาบอกว่าเขาอยากออกมาให้หมา
今晚我们就去抢传说中最庞大的财宝
ช่วยเขาเอากุญแจไปให้เขาหน่อย
——Debbie Juice。
เฮ้ยเราลงใต้น้ำแล้วนะฮะ โอ้ โอ้ เซี่ยงไฮ้
มันเป็นซีอิ๊วแบบซีอิ๊วเผ็ด
ซีอิ๊วใช่ไหมนั้น
ใช่
อันนั้นคือ บอกมาแล้วใช่ป่ะ
เขาบอกให้กินกับ
อร่อยจนน้ำตาไหลเลย
อันเนี้ยคือแบบน้ำส้ม
อยากได้อันนั้นอันเนี้ยขอซีอิ๊ว
แต่อร่อยนะรสชาติดีเลยแหละอืมอันนี้ก็เปรี้ยวมันจะเป็นร้อนเป็นเปรี้ยวๆนะเนี่ย
จากจากอันนู้น
เกิดแล้วนี้
เก๋อเก๋อ
น้ำ น้ำแล้วเหรอ
ร้อนร้อน
เออร้อน เคี้ยวรีบเคี้ยวไม่ไม่ร้อนเท่าอันนั้นรีบเคี้ยวรีบเคี้ยวได้เลย อันเนี้ยไม่ร้อน อันเนี้ยร้อนกว่า ใช่ไหม อันเนี้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล อ่าเซฟซี เจอ เอฟ ซี ละครที่จีนครับ เขาดูละคร ไทยที่ประเทศจีนครับผม ชิว ชิวเสร็จบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อกี้เขาเขาแบบทำหน้าตกใจด้วย แล้วเขาก็ถามว่าใช่ไหม
โต้
เขาดูในละเขาเขาดูใน ในทีวี
The love she is very good looking.
โอ้ thank you very much.
Very good looking.
You too. 漂亮。
谢谢，欢迎。好，Thank you。
โอเคเชียร์
拜拜。
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น บันไดเลื่อนแบบวนนะฮะนี่ วนไปวนไปวนไป นี่อันนี้เป็นบันไดเลื่อนวนครับ เจอแฟนคลับครับ ไปดูละครครับ เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เข้าวันที่สามไม่ไหวแล้วครับ หิวอาหารไทยมาก นี่ มาร้านอาหารไทยครับ
ผัดผักบุ้งกะปิ
นี่ผัดผักบุ้งกะปิครับ ข้าวมาแล้วรอผัดกะเพรา และที่ขาดไม่ได้เลยครับ หยิบทอง ผัดกะเพราครับผม กระบ้าน และตอนนี้ เรากำลังขึ้นมาที่สกายบาร์ครับ โอ้ สตาร์ท เย้ และข้างหลังผมนี่นะฮะคือ เซี่ยงไฮ้ฟิล์มพาร์คครับผมเป็นโรงถ่ายเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับมิกจะพาทุกคนมาดูว่าโรงถ่ายที่นี่เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวมิกจะไปเป็น วันนี้จะไปเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หนึ่งวัน ดูการแต่งตัวก็รู้ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ตรงไหน นี่คือรูปปั้นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับ เราอยู่ใช่ไหม <laughs> ติ่งหูเขาใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ เขาอายุยืนนะเนี่ย ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วครับ นี่ ตั๋วนี้คือไปได้ทุกที่เลย
ไปดูที่เลยดี
แล้วก็มีเวลากำหนดไหมครับ
ไม่มีครับ
ได้มีเวลากำหนดด้วยได้ทั้งวันครับตั๋ววันนี้เอาไหม
เดินให้หมดก่อน
เดิน เขามีรถกอล์ฟเช่าไหม
<laughs> มีไหมเป็น
มีก็ต้องเดิน
<laughs>
แต่คือวันนี้พี่กิฟต์แต่งตัวเข้าธีมมากอะ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาแล้วนะครับผมซื้อตั๋วนะครับค่าตั๋วก็สี่สิบหยวนนะฮะหรือประมาณสองร้อยบาท บ้านเรานะครับผมเข้ามาก็จะเจอแบบนี้ก่อนเลยนี่ นี่ วันนี้ที่มานะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยมาสามวันแรกเนี่ยฝนตกทุกวันครับแต่ว่าวันนี้มาที่นี่โอ้โห แดดเปรี้ยงครับ
แต่งหน้า
อ่าแล้วก็มีเขามีเช่าชุด
สามชั่วโมงละห้าสิบ
สามเท่าไหร่นะฮะ
ก็คือเช่าชุดนะคะสามชั่วโมงร้อยห้าสิบถ้าเกิดชั่วโมงเดียวแปดสิบแปดหยวนค่ะ
สาม อ่าสามชั่วโมง
ใช่รวมบริการแต่งหน้าแล้ว
สามชั่วโมงร้อยห้าสิบหยวน
ใช่
ก็ประมาณห้าร้อย
แต่เราไม่
หกร้อยห้าร้อยกว่า
แต่งหน้าเรามีช่างแต่งหน้ามาแล้ว
เรามีช่างแต่งหน้ามาแล้วชุด ชุดเราก็ไม่ต้องเช่าไหม เช่าเช่าชุดไหมครับคุณปู
เดี๋ยวให้ออม
เดี๋ยวว่าซื้อกี่ไอ้นี่หน่อยเช่ากี่เพ้า
แต่มิกเดินไงหมดก่อน
ไม่
อันนี้คือแผนที่นะครับเรามาดูแผนที่กันโอ้โห ตอนนี้เรา เราอยู่ผมเดานะน่าจะเป็นอันนี้นะทางเข้าเนี่ยเอาจริงคือทริปนี้ ที่มาที่นี่เนี่ยไม่มีข้อมูลเลยฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาเลยฮะ เอ๊ะเอ่อเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ยุคนั้นชุดนี้มีด้วยเหรอฮะ <laughs> โอ้นี่ไงเห็นไหมมันก็มีกี่เพ้าแบบนี้ โอ้เป็นช่วงที่โฟเซนเข้ามาเที่ยวเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้แน่เลยครับช่วงนั้น ว้าแดด นี่เขาก็ทำไว้ให้แบบถ่ายรูปนะฮะถ่ายถ่ายรูปกันว่าเรามาถึงแล้วนะอะไรแบบนี้ ชิดในครับพี่ชิดใน ไม่น่าใช่ นี่เป็นรถเป็นเป็นรถเป็นรถรางอ่าก่อนหน้านี้ลงประตูผิดครับก่อนหน้านี้คือไปลงประตูทางออกซึ่งมันอยู่ฝั่ง
ไกลสองโล
แล้วเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้เดินมาเข้าทางนี้ประมาณสองกิโลแป๊บเดียวเราก็เลยบอกว่าโอ้ ไม่ได้ครับของเรา มีผู้สูงอายุครับ เราต้องนั่งรถครับ <laughs> ก็เลยเราก็เลยเรียกรถดีกว่าครับสองกิโลนี่โอ้โหเหนื่อยนะเป็นฉากเริ่มจากพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยฝั่งซ้ายมือครับมันจะเหมือนเป็นแบบ ฉาก ฉากในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย โอ้นี่เขามี รถม้าด้วย
หมาตัว เล็กมากเลยดูตัวพวกเราดิ
ม้าตัวเล็กกว่าเราอีก
<laughs>
เขาเป็นม้าหลอกครับ ความจริงมันมีเครื่อง
มีเครื่องมีเครื่อง
เขาเมื่อกี้เขาเหยียบเบรกอยู่อะ ที่เขาที่เขาวิ่งมาเขาเหยียบเบรกเลยว่าความจริงอะมันมีเครื่องอยู่นะมันม้าหลอก ระวังระวังรถไฟชนครับ นี่ มีรถไฟด้วย ตอนแรกเราก็มาดูเราคิดว่ามันจะเหมือนแบบโรงถ่ายที่บ้านเราหรือเปล่าที่แบบเวลาเราไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อันนี้คือเขาทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
ใช่
ของของบ้านเราเนี่ยคือโอเคเอาไว้เอาไว้ถ่ายละครจริงๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเปิดให้คนข้างนอกเข้ามาเที่ยวชมด้วยแล้วก็
มีส่วนที่ถ่ายจริงๆอยู่ด้วย
เอามีส่วนที่ถ่ายจริงก็คือส่วนที่ถ่ายจริงน่าจะเป็นอะไรแบบเมื่อกี้นี้
ก็ทั้งหมดเลยอะทั้งหมดก็คือถ่ายเองทั้งหมด
ข้างในข้างในทั้งหมดก็ถ่าย บางวันแต่วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้เราอาจจะได้เจอกับใครบ้างครับนะครับพี่จอนใครบ้างนะฮะ
อ่าเหลียงเฉาเว่ยฮะ
เอ็งเฉาเว่ย
จงซิงเฉิง
อ่า
<laughs> นี่รุ่นไหนเนี่ย
เอาวินเทจนิดนึงครับ
อันนี้เขาเล่นบทดราม่าครับ เขาซ้อมอยู่เขาจะได้เป็นพระเอกดราม่าร้องไห้
อ๋อ กำลังจะเข้าไป cast แล้วบิวอารมณ์อยู่
บิวอารมณ์บิว
บิวอารมณ์อยู่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ใหญ่เป็นเหมือนแบบสี่แยกเราอาจจะเคยเห็นในหนังหรือว่าในอะไรแล้วแหละแต่ว่า ผมว่าคงจำไม่ได้ เพราะว่าปกติก็จำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แฮ่ Hello What is this?
可以免费试吃，
อ๋อ
可以尝一下，
Can I try?
免费品尝的，
เนี่ยผมไม่ดูก่อนคือร้านเขาขายแหละเขาก็เลยเอามาให้ชิม
可以尝一下。
แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย โอเคนะครับ มันเป็นเหมือน เหมือนแป้งแล้วก็แบบมีมีไส้นิดหน่อยนะฮะดูสิครับโรงถ่ายเขายิ่งใหญ่อลังการนี่แค่เพิ่งเดินเข้ามาเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ตามเสาเนี่ยสังเกตดูว่าเขาก็จะแปะ ป้ายที่น่าจะเป็นในซีนของในหนังหรือในละครที่แบบเขามาถ่ายที่นี่ เรื่องนี้ นี่เป็นร้านชุดเก่าครับ แต่ว่าเขาไม่เปิดให้เข้าข้างในเขาให้แบบให้ดูแค่ข้างนอกเขามีเข้าซอยไปอีกนะ ไม่รู้ว่าเข้าซอยแล้วมีน้ำเงี้ยวด้วยหรือเปล่า อ้าวเงียบ คืออันอันอันนี้ผมเข้าใจนะว่าเขาก็โอ้เขาก็แต่งสวยมาแล้วอันนี้ครับ นี่เขาทำแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะสวยมาก อ่ะ อันนู้นผมเดานะว่าคงจะเป็นแบบฉากโรงเตี๊ยมฉากโรงเตี๊ยม เพราะว่าเป็นเป็นทรงแบบไม้ๆหน่อย อันนี้อันนี้เป็นฉากแบบธนาคาร นี่ตอนนี้เรามาอยู่ หน้าฉากโรงเตี๊ยมแล้ว ฝั่งนี้เห็นไหม นี่ นี่จะเป็นพีเรียดหน่อยเป็นฉากแบบพีเรียด ข้างหน้ามีแบบมีสถานที่นั่ง ชิลๆแต่แล้วระหว่างทางที่เราเดินมาเขาจะมีแผนที่ให้ถ้าใครไม่มีใบปลิวนะ แผนที่ให้ว่าเอ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเรากำลังจะไปตรงไหนต่อแล้วเราอยู่ตรงไหนอะ จะมีใครไปบ่ายกับเราหรือเปล่าวะ
เหมือนเหมือนจะไปขึ้นรถไฟกลับ สระบุรีอ่ะ
ตอนนี้จะออกไปทางแบบยุโรปหน่อยๆนะว่า อ๋อแต่มันอันนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คเขาเลยแหละ เพราะว่าเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นน่ะคนเขาลงจาก ลงจากรถรางอะครับตรงเนี้ย ตรงตรงหน้าอนุสรณ์เนี่ยแล้วก็แล้วก็วิ่งไปทางกลับไปทางนู้น ใหญ่มากเลยอะ ตอนนี้คือเอาจริงๆอะหลงแล้ว หลงครับไม่รู้จะไปทางไหนเลยเพราะว่าใหญ่มาก เนี่ยยัง
ยัง
เดี๋ยวเข้าไปดูในนี้ก่อนอันนี้มันมีประตูเข้าได้ ตอนนี้นะครับ กำลังจะพาทุกคน เข้าไปในอาคารซึ่งบอกเลยว่าน่ากลัวมากให้ผมเดาเนี่ยต้องเป็นหนังสยองขวัญเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู ตายเถอะ มีคนรอดชีวิตออกมาด้วย แล้วเขาก็งงกับเรา ข้างในผมเจอนักฆ่าสองคน
มิกรอสมาธิก่อนเดี๋ยวเพื่อ
โอ้โหไม่บอกเลยเดี๋ยวก็โดนยิงหรอก ดูบรรยากาศ แผนไปครับดูบรรยากาศครับน่ากลัวมาก ลบ และ สิ่งที่ผมเห็นตรงข้ามคือประกาศจับครับ ถ้าใครพบเห็นนะฮะกรุณาแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ ไม่รู้ว่าเบอร์เขาคือเบอร์อะไรสักอย่างไปเถอะเสียเวลาเยอะละ เบอร์ เมมมากเลย อ่าเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
หึหึ
เนี่ย อ่านป้ายข้างบน
เส้นเล็กน้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ลงอาบน้ำลง
อะไร
หัว
อุ้ย
อ๋อโอ้โหอันนี้อันนี้น่ากลัว ปะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เฮ้ย ส้มเหรอหรือลูกพับ
ลูกค้า
ลูกพับดกมาก
อันนี้ลูกยังไม่พับเพราะว่ามันยังกลมอยู่ถ้าพับปุ๊บมันจะแบน
เดี๋ยวคอพับแทน
แล้วฝั่งนี้ครับเขาก็มีเอ่อ ขายเป็นกำไล นี่มีเด็กๆซื้อกันอยู่นะฮะ โอ้ยน่ารักจังเลยฝั่งนี้ก็มีเอ่อรถบัสวิ่งผ่านนะฮะ เริ่มมีไอศครีมขายนะครับผมว่าฝั่งนี้จะเป็นแถบแบบว่าของขายของกินอะไรแบบนี้ครับฝั่งนี้
你是麦克吗？泰国明星吗？这个电视剧是你拍的吗？
โอ้ยใช่เขาถามแต่
อ่า
是不是？
Oh yes yes
我喜欢你，我喜欢。
อ่าเขาบอกว่าชอบ
โอ้
拍个照好不好？
เชียร์เชียร์
哦，拍个照。
เชียร์เชียร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 你好
你好，喜欢看你的电视剧。
อ๋อเขาเขาเขาคงบอกว่าเขาชอบละครของเราได้ <coughs> Can you นี่เขาดูเรื่องสายเลือดสองหัวใจครับ ว้าว เอ
อ่า
โอเค thank you.
还有我
OK，呃，one
Take a
one two three
啊，这宝贝拿那五块钱。
one two three。
等一下，等一下，
Thank you เชียร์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 เขาดูเรื่องสายเลือดสองหัวใจครับเมื่อกี้
แล้วเขาก็เปิดแอปให้ดูเลยว่าเขาดูจริง
เขาก็เปิดแก๊ปให้ดูว่าเขาดูจริงๆแล้วเห็นเป็นหน้าเราอะไรแบบนี้นะฮะ
拜拜。
บ๊ายบาย Have a nice day. บ๊ายบาย เจอแฟนคลับ เจอแฟนคลับ ถ้าแฟนไม่ขับเราก็ต้องขับเอง
ฮะ
เรากำลังจะเคลียร์เรื่องรถม้าครับ
Thank you.
หนึ่งคนสามสิบหยวนค่ะก็คนละสามสิบหยวนโอเค
หนึ่งคนสามสิบหยวน
อ่าอ่า
เราทั้งหมดหกคน
โอเค
อ่านี่อ่า
转圈
อ่า
对对对对อ่า
อ้าว
อ่าพี่ปูเจอกันครับ
กล้องไม่ไปเหรอฮะ
ไปครับแป๊บนึงนะครับขออินเสิร์ตกันครับ
บ๊ายบาย
โอ้ยมาคุณก็เดินครับ
โอ้ยอันนี้มีสะพานด้วย
วันพุธวันพุธ
สะพานอะไรนะ
พุธนวลชวี
สะพานพุทธเขาบอกโอ้นวลชวีโอ้เอาเอาให้ครบเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ
เขาซิงด้วยเหรอ
เฮ้ยเขาพาไปไหนเนี่ย
ไม่ลุงเขาก็มากลับรถ
ไม่ครับลุงเขาบอกว่าเอ่อสามสิบหยวนนะเที่ยวเดียวคือไปส่งเที่ยวเดียวนะฮะไม่มีกลับ
ดูดิดูดิว่าจะขึ้นสะพานไหมม้าจะไหวป่ะ
เราต้องเดินกลับ
วนกลับวนกลับ
อ้าว
อ้าวอ๋อสะพานอยู่นี่ลงสะพาน
ม้าไม่สู้นะครับ
ไม่ไปไม่ไป
ม้าไม่สู้จ้า
เชียร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ๆเป็นเจียน
บ๊ายบายบ๊ายบายสรุปแล้วม้าที่ตัวเล็กแล้วแล้วดึงไหวเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นเครื่องม้าไม่หนักเลยม้าเป็น prop เฉยๆอ่าก่อนออกเราไปดูโรงเก็บรถก่อนโอ้เรารีบไปเถอะเห็นข้างหน้านู่นไหมแก๊งเด็กนักเรียน <laughs> ตรงนี้นะครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่โอ้ยสวยเลยเห็นไหมทำแบบคล้ายๆยุโรปเลยตรงนี้แล้วก็ข้างหน้าเราเขามีถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยน่ารักอ่าที่นี่เลยครับผมโอ้โหจริงด้วยนี่เห็นไหมฮะ รถอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วข้างบนเนี่ยจะมี เป็นเป็นป้ายภาพยนตร์ที่รถคันนี้ใช้ถ่ายทำด้วยอ่านี่เขาก็มี
ก็จะมี
เขาก็มีป้ายบอก
ก็จะมีชื่อบอกว่าเคยใช้ในเรื่องอะไรบ้าง
อ่าใช้ในเรื่องอะไรบ้างนะฮะเขามีป้ายบอกนี่คันนี้ทุกคันเลยใช่ไหมครับ มีทุกคันเลยเขามีป้ายบอก สวยมากสวยมาก โอ้ผมว่าฝั่งนี้เจ๋งกว่าอีกนะ บางคันเนี่ยเป็นรถที่ระเบิดแล้วด้วยในฉากแล้วเขาประกอบขึ้นมาใหม่แล้วก็มาตั้งโชว์ ไม่มีคนขับเลยไม่สนุก อาหารไทยอีกแล้วครับท่าน นี่มีไก่ทอดมีคอหมูย่างแล้วก็ที่แน่ๆครับผัดกระเพรา หมูสับไข่ดาวครับแต่ว่าเป็นใบโหระพา เค้กเยอะมาก ขนมขนมเยอะมาก อร่อยมาก เป็นทาร์ตไข่ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตอร่อยมาก ชิมไหม อร่อยจริงๆอร่อยมากจริงๆ อืม
Hi. Handsome, you are handsome.
Thank you. เชียเขาเดินมาบอกว่าหล่อ พูดยากครับ สงสัยมีสาวจีนกลับบ้านแล้วแหละคราวนี้
ไอ้ซ่า
อยากกินขนมปัง อยากกินขนมปัง แต่ผมจะโดนต่อยไหม กล้ามแน่นสักขนาดนี้โดนต่อยแน่ๆ ครับผมและนี่คือทริปเซี่ยงไฮ้ครั้งแรกของมิกนะครับผมก็จะเห็นว่ามิกจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับมิกมาเที่ยวแบบ ฟรีสไตล์อยากแวะที่ไหนก็แวะอยากทานที่ไหนก็ทานนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่จะเห็นกันได้มากๆเลยคือมิกจะทานเยอะมากๆเห็นไหมฮะจะชอบครับเวลามา ต่างประเทศหรือว่าเวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยผมจะเน้นหลักๆเลยคือเรื่องของการทานหาอาหารอร่อยๆทานนะครับผมใครที่อยากมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะฮะผมก็แนะนำนะครับผม การ การอยู่การกินนะครับเดี๋ยวนี้เขาแบบดีมากๆแล้วห้องน้ำก็สะอาดนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับเซี่ยงไฮ้ครับครับผมอย่าลืมนะครับมากับมิกครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
พันแปดติ้งติ้ง
ระหว่างชั้นน่ะอันนี้นะเขาจะรีบค้าง
เราทำไหม
ลองดูอ้าวตัวสูงช่วยที
หนึ่งวันพันกว่าเรื่อง